ครั้งอดีตกาล มีป่าใหญ่แห่งหนึ่ง อยู่ติดถนนใหญ่ ใกล้ๆกับถนนนั้นมีบ่อน้ำเล็กแต่ลึก สัตว์ทั้งหลายหิวกระหายน้ำ ต่างไม่อาจลงไปดื่มน้ำได้ พวกมนุษย์เห็นสัตว์อยู่รอบๆบ่อน้ำนั้น ก็รู้ว่าพวกสัตว์หิวน้ำ จึงนำไม้มาทำถังน้ำ ผูกเชือก แล้วหย่อนลงไปในบ่อน้ำ ดึงน้ำขึ้นมา เทใส่ไว้ในอ่างดิน และภาชนะที่ประชาชนนำมาบริจาคไว้ สัตว์ที่อาศัยในป่านั้น เช่นลิง ต่างดื่มน้ำจากมนุษย์ผู้ต้องการบุญ ซึ่งสัญจรผ่านไปผ่านมา ถ้าไม่มีคนสัญจรแวะพักบริเวณบ่อน้ำนั้น สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะไม่มีน้ำดื่ม ครั้งหนึ่ง พวกสัตว์ขาดน้ำอยู่สองสามวัน ลิงตัวหนึ่งกระหายน้ำ กระวนกระวายใจมาก เที่ยวชะโงกดูบ่อน้ำบ่อยๆ พราหมณ์โพธิสัตว์สัญจรผ่านมาและแวะพักเห็นบ่อน้ำ จึงใช้ถังตักน้ำขึ้นมาดื่ม และล้างมือล้างเท้า เห็นลิงตัวนั้นแล้วเกิดความสงสาร จึงตักน้ำใส่ภาชนะไว้ให้มันดื่ม จากนั้น พระโพธิสัตว์ก็เข้าไปโคนไม้ หมายจะนอนพักสักหน่อย ลิงตัวนั้นดื่มน้ำแล้ว มองมาทางพระโพธิสัตว์ ทำหน้าตาลอกแลก หลอกล่อ พระโพธิสัตว์เห็นอาการที่มันทะลึ่งทะเลนแล้ว กล่าวว่า เฮ้ย เจ้าลิงตัวร้าย เจ้ากระวนกระวายกระหายน้ำ ตัวข้าก็ตักให้เจ้าดื่มแล้ว แต่เจ้ากลับยังมาทำหน้าตาทะลึ่งกับเราอีกหรือ ข้าอนาถใจจริงๆ ที่ช่วยเหลือสัตว์ชั่วอย่างเจ้า แล้วกล่าวอีกว่า เจ้าถูกความร้อนแผดเผาหิวน้ำอยู่ ข้าก็ให้น้ำเจ้าดื่มอย่างเพียงพอ ตอนนี้เจ้าดื่มน้ำแล้ว ยังมาทำเสียงเจ๊ยกเจ๊ยกอยู่อีก การคบหากับคนชั่วไม่ประเสริฐเลย ลิงผู้ประทุษร้ายมิตรได้ฟังแล้วกล่าวว่า ท่านช่วยเราแค่นี้ ท่านอย่าคิดว่าเป็นบุญเป็นคุณกันมากมาย ตอนนี้เราจะถ่ายคูถรดหัวท่านด้วย แล้วกล่าวอีกว่า ท่านเคยได้ยินหรือเคยได้เห็นมาหรือว่า ลิงตัวไหนมีความประพฤติดี มีมารยาทดี ตอนนี้เราจะถ่ายอุจจาระรดหัวของท่าน นี่เป็นธรรมดาของพวกเรา จากนั้นมันก็กระโดดขึ้นต้นไม้ ห้อยโหนไปมาอยู่เหนือศีรษะพระโพธิสัตว์ แล้วถ่ายอุจจาระลงมาถูกศีรษะ แล้วมันก็ส่งเสียงร้อง ห้อยโหน วิ่งกระโดดหายเข้าไปในป่า พระโพธิสัตว์ต้องอาบน้ำ ชำระร่างกายที่บ่อน้ำ แล้วออกเดินทางต่อไป คติสำคัญของเรื่อง จงคิดเอาไว้บ้างว่าการทำอุปการะแก่ผู้อื่น เขาอาจจะไม่ถือเป็นบุญเป็นคุณก็ได้ สัตบุรุษทั้งหลายเป็นคนกตัญญู เป็นคนกตเวที ความเป็นคนรู้อุปการะที่ผู้อื่นกระทำแก่ตน ความเป็นคนรู้จักตอบแทนคุณคน สัตบุรุษทั้งหลายย่อมสรรเสริญความเป็นคนกตัญญู ความเป็นคนกตเวที ทั้งหมดนี้แลคือพื้นเพของสัตบุรุษ